ตอนเย็นค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวกินนำกันนะคะทุกคน เมนูที่หนูแหม่มจะทำในวันนี้ก็คือ สิเฮ็ดลาบหมู แต่สิเป็นลาบหมูแบบใด มาเบิ่งกันเลยค่ะว่าหนูแหม่มจะเฮ็ดลาบหมูแบบใดนะ เดี๋ยวขอใส่รวนหมูก่อนนะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ หมูของหนูแหม่มเริ่มได้ที่แล้ว หนูแหม่มก็จะมารวนหมูค่ะทุกคน ใส่เครื่องปรุงก่อนเลย หนูแหม่มจะใส่เครื่องปรุงแบบสำเร็จนะ ใส่ลงไปเลย เผ็ดน้อยหลายปะ อันนี้มันจะเป็นเครื่องปรุงแบบเราสามารถปรุงได้กับหลายๆ เมนูเลยค่ะทุกคน ปรุงได้กับหลายๆ เมนู เฮ็ดกับข้าวกินง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากมากมาย อร่อย ได้ละ โอ้โห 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 โอ้ ผงชูลงไป มันสิหลายไป ใส่น้ำปลาลงไป เอาเจ้าแกะ มันกัน ส่ำนี้กินได้แล้ว อันคั่ว คั่วตั้งแต่ 6 โมงแลง ตอนนี้ก็จนสิ 2 ทุ่มละ ตำจนว่าทุกคนเอ๋ย ได้อยู่ส่ำนี้ ตำละเอียดได้ส่ำนี้ละ เดี๋ยวเราจะมา เอา เพราะว่ามัน <laughs> มันบ่ละเอียด ก็ร่อนๆ เอาค่ะ ดู ต้องโดนนั่น บ่ได้ เนี่ย โอ้ย เพื่อสิได้กิน ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้เท่านั้นตั๊ว ก็หอมจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูแบบ ลาบแบบสไตล์หนู จักลาบจักหมูใส่กับน้ำพริกก็บ่จัก กินได้คือเก่าหั่นล่ะ ผู้ใดอยากกินมากินกันได้ เมนูที่ทำมันไม่ได้ยุ่งยาก ขอแค่กินได้ก็พอ ใส่ผักลงไป โอ้ย ผักก็บ่มี เหี่ยวก็เหี่ยว <laughs> เอ้ย นี่ก็แซ่บแล้ว ขอชิมรสชาติดูสิ เพิ่มน้ำตาล โอ้ ไม่ใช่ เพิ่มน้ำปลา จักเขาเอิ้นลาบหรือเอิ้นหยังก็บ่ฮู้ดอก หอมซอยก็บ่มี เพราะว่ามันหลบมาค่ำแล้ว ก็บ่ได้อิหยังไว้เลย ในตู้เย็นก็แปนเอิดเติด กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็กินคือเก่าอะค่ะทุกคน เหลือแต่บีบบักนาวใส่ บักนาวก็บ่ทันได้ปอกปาดจั่งดอก เดี๋ยวค่อยบีบใส่ตอนสิค่ะทุกคน คลิปนี้ก็พามาเฮ็ดกับข้าวแบบง่ายสุด สุด สุดง่าย <laughs> เมนูที่แบบว่า สุกก็กินได้ค่ะทุกคน อร่อยไม่อร่อยก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง แต่ก็แซ่บอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดบ่แซ่บก็สิบ่ใคร่กินปานใดคือกัน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ย้อนก็ว่าตำข้าวคั่วนี่มันโดนโพด ตำแต่ตำจักเทื่อก็จะดอก กระเด็นกระดอนจนเหี่ยสิหมด ได้หน่อยเดียวเอง จากข้าวคั่วบักหลายหนึ่ง <laughs> ไป กินข้าวนำกัน เลิฟๆ ค่ะทุกคน